คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิง และความเพลิดเพลินของคนที่ชื่นชอบในการเล่นเกมสล็อตเท่านั้น เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ไม่ควรรับชม แล้วก็ไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆไปทำตาม ขอเน้นดูเพื่อความสนุกความบันเทิงเท่านั้น โอเค ไปมันกันเลย go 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 go
โอเคครับเข้ามาอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยครับอีกหนึ่งเกมนะที่ต้องบอกว่ามาดูกันนะครับเพื่อนๆ จัดจ้านะเพื่อนๆกลับสาวถ้ำนะเพื่อนๆพรีจีนะครับเป็นเกมเก่าๆอีกเกมหนึ่งนะที่เพื่อนๆต้องลองอ่ะนะครับเพื่อนๆไม่ลองไม่ได้ฮะ แต่มาดูกันนะครับว่าจะรอดหรือเปล่าสำหรับวันนี้นะครับมาในช่วงเวลาสิบเอ่อเที่ยงนะครับเที่ยงสี่สิบเอ็ดนะครับ อือหือ อะไรวะเนี่ย ยับเลยวะ เฮ้ย ฮัลโหล baby shark ฮัลโหล baby shark อะไรกันวะเนี่ยทำไมมันบาง ทำไมมันบางขนาดนี้ โอ้โหเพื่อนๆคิว โอ้โหไม่น่าพลาดนะครับได้คิวมานะครับเพื่อนๆ พอได้คุยนะครับมาอยู่ที่เท่าเดิมนะ ยังไม่รอดนะครับ โดนยับเลยวะ มาเพื่อนๆฟรีเข้าอีกครับ ไอ้แวนฟรีมาอีกสิบสองหมุน เอาดิจะรอดหรือเปล่า ขอให้รอดเดี๋ยวเพื่อนเก้าพันหกแน่นอน รอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ยรอดแล้วเว้ยสิบมาอีก โอ้โหแม่งไม่น่าพลาดครับ มาเลยครับผมแม่งบาเลยครับ เราร้อนนะให้มันได้อย่างนี้สิครับเพื่อนๆในช่วงเวลาที่บอกไปนะครับเที่ยงสี่สิบสองนะตอนนี้นะครับเพื่อนๆของวันที่หนึ่งเดือนสิบนะครับ ผมอาจจะเอาลงหลังหวยออกเนี่ยแหละวันที่สอง นะครับประมาณนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะเพื่อนๆ บอกเลยจัดจ้านในย่านนี้อ่ะ ผมยังโดนอยู่เลยเนี่ย มาอีกเก้าพันหกแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จบสวย อย่างนี้เขาเรียกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จบสวยครับ โอ้โหให้มันได้อย่างนี้สิวะ ให้มันได้อย่างนี้สิวะ จบฮะเม็ดเดียวครับเพื่อนๆเอาอยู่อีกแล้วครับมาอีก เจ็ดพันเก้าร้อย อะไรกันครับเนี่ย โอ้โหเพื่อนๆสาวถ้ำมา แหวกรูถ้ำนะครับเพื่อนๆต้องอย่างนี้เท่านั้น เป็นยังไง เป็นยังไงเป็นยังไงนะครับดูกันเอาเองนะครับไม่พูดเยอะครับ ผมบอกแล้วไงผมจะใช้เวลาอยู่ไม่นานนะเพื่อนๆก็ไม่นานจริงๆนะฮะ ยับทุกเปิดนะเพื่อนๆ เม็ดสุดท้ายครับ โอ้โห ต้องบอกว่า ไม่แย่เลยนะครับเพื่อนๆโคตรง่าย นะครับสำหรับวันนี้โคตรง่ายนะครับเพื่อนๆตีกลมๆนะครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผมขึ้นมา สี่หมื่นสองพัน นะครับเพื่อนๆผมเตรียมเข้ามานะครับแค่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับบวกทะลุ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บวกอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพัน บวกบวกนะเพื่อนๆประมาณนี้แต่ผมต้องบอกก่อนผมไม่ได้แนะนำให้เพื่อนๆไปลุ้นไปเสี่ยงกันเองเด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะครับไม่ควรรับชมอะนะประมาณนี้ครับรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ทางด้านล่างนี่ฮะเพื่อนๆต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเกมที่แม่งเร้าใจศาสตร์นะฮะเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวปะพอแค่นี้ดีกว่านะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับเพื่อนๆไปละอีเวน